ทุกคนครับผมมีเรื่องมาชีแจงครับผมพอดีว่าสตอรี ที่ผมลงไปวันนี้นะค่อนข้างเป็นปัญหาชีวิตในวันนี้อย่างมากก็คือไม่รู้จะเริ่มจะอธิบายตรงไหนก่อนคือคือหนึ่งเลยนะครับช่วงนี้ผมว่างมากก็ไม่ว่างมากหรอกคื คือในหนึ่งวันที่มันว่างหรือใดๆก็จะมีความนั่งเล่นไม่ได้นั่งดูคลิปติดต่อกัวมันเพลินม,มากเพลินจริงก็จะเผลอไปกดฟอลโล่ชาวบ้านมั่วไปหมดก็จะโดนเตือนอยู่หลายๆครั้งแต่นั้นไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือมันมีหลายๆครั้งที่ผมอยากดูคลิปตลกไม่ใช่อยากดูดูแล้วแล้วรู้สึกว่ามันตลกอยากแชร์ไปหน้าฟีด โอเคไม่มีใครฟังไม่เล่าแล้วเล่าต่อดีกว่ถึงไงแล้ววะอยากแชร์ออกไวในสตอรี่แต่คือพอจะแชร์ในแอปเนี้ยเรามันจะมีมีคำว่าติ๊กต็อกขึ้นมันก็จะมีความรู้สึกเขินๆก็เลยหยุดมือที่จะแชร์อยู่หลายครั้งจนวันนี้ผมรู้สึกว่ามันปั่นดีไอคลิปนั้นแหะก็เลยอยากแชร์ก็เลยแชร์ แต่ตัดตัดโลโก้แอปออกเพราะมันมันรู้สึกว่าเหมือนเหมือนว่างไม่มีอะไรทําอ่ะเล่นเล่นแอปเนี่ยแล้วก็เอาชื่อคนทําคลิปออกมันก็เลยกลายเป็นว่าหลายหลายคนอะ่ะคิดว่าผมไปเจอซึ่งซึ่งผมไม,ไม่ได้ดูในทวิตเตอร์นะคือแบบ คนรู้จักหรือเพื่อนหรืออะไรเงี้ยทักมาแซวไม่ใช่ทักมาแซวทักมาถามว่าแล้วมึงทํายังไงต่อเฮ้ยปั่นวะนุ่นนี่นั่นแบบมึงเจอของ็็บอกคือผมขี้เกียจมานั่งอธิบายผมก็เลยทําสตอรี่ถัดไปว่าทางนู้นอะมันคือดูดมาลงเออมันก็ตอบปัญหาตรงนั้นไปนั่นแหละหมดแล้วจนเมื่อกี้ครับเรื่องผีกเกิดขึ้นหนักที่สุดในบรรดาคนที่ทักผมมาแล้ะ ก็คือสายตรงมาเลยซึ่งก็คือแม่ผมเองครับแม่ผมโทรมาด้วยด้วยเสียงที่ออกไปทางจริงจังนิดนึงเหมือนตื่นตะนกตกใจผมก็งงว่ากูทำอะไรผิดเปล่าวะรู้สึกเหมือนเหมือนเหมือนจะงานเข้ายัางไงไม่รู้ก็อ่าก็าลองฟังก่อนแบบเฮ้ ว่าไงมะมีอะไรเขาก็เกินก่อนเกินเพื่อให้เรื่องมันซอฟก่อนผมก็อืมอืมสักพักหนึ่งเขาก็เข้ามาที่สตอรี่ในใจผมก็แบบว่าเอาอีกแล้วอ่ะสตอร์ดูสตอรีอ่อ,อะอสตอรี่นี้มันหลอกหลอนกูอีกแล้วหรอวะพบทําอะไรผิดวะก็แค่แชร์อะไรที่มันตลกตลกมาผมก็เลยอันนี้มาฉีกเลยผีก,กว่าชาวบ้านเขาเลยคนอื่นแบบอุ้ยมึงทํายังไงอันนี้ โทรมาด้วยน้ำเสียงบอกว่าลูกไปต่อว่าพนักงานเหรอผมก็ฮะผมไปต่อว่าพนักงานหรอผมก็งงว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ย <c> ว <oughs> ผม ต่อว่าพนักงานยังไงวะขงเขาก็บอกว่าเอาก็ลูกลูกไปพิมพ์เมื่อเบื่อวะไอ้นุชแล้วก็แต่ว่าลูกพิมพ์หัวเราะให้มันดูเบาผมก็ผมไปด่า้นุชวะ มก็เลยบอกว่าโอ้ยหมาไม,ไม่ได้ไปว่าใครหม,มาหมาก็เลยบอกว่าเอา้าหมาก็เข้าใจว่าน้องพนักงานในคลิปอะเขียนตะกร้ามาแล้วแบบมาชนโต๊ะน้ำหกใส่ลูกก็เลยไปบน่นผมก็หนึ่งเลยนะ ไอสิ่งนั้นมันไม่ใช่ตะกร้าไงมันคือหุ่นยนต์เกตฟับพวกกระบะเนอะไอสิ่งนั้นมันคือหุ่นยนต์ไงหนึ่งคือหุ่นยนต์มันผิดพลาดเลยนะสองมาผมไม่เก็ตคำว่าไอ้นุชว่ะไอ้ ผมก็บอกว่าไอ้นุชแ่มันคือมน,นุษย์ไงผมอะจะไปด่าพนักงานได้ไงวะแล้วผมจะไปรู้ชื่อเขาได้ยังไงว่าเขาชื่อไอ้นุชวะผมก็เลยแบบมามันคือหุ่นยนต์ที่แบบคำนวณผิดพลาดแหละแล้วก็เลยทําแก้วน้ําหกเออก็จบแล้วนี่ก็บอกว่าแล้วทำไมสตอรี่ถัดไปไม่ดูว่าก็ดูดมา จากอินเทอร์เน็ตเนี่ยนี้เขาก็บอกว่าอ๋อพก็ไปกินข้าวแล้วไปแบบโวยวายเส็พนักงานที่ผักตะก้าแล้วช้ำตะก้าวผมบววก,กระบาลมากคือทึกไอสิกนี้มันมันต่อแย่ผมทั้งวันมากผมไม,ไม่เข้าใจว่ะ ตอนแรกก็ว่าจะลบแล้วนะแต่ว่าถ้าเกิดลบไปโพสก็จะมองว่าผมทําอะไรผิดหรือเปล่าวะซึ่งผมก็มองว่ามันก็ไม่น่าจะเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาแล้วก็ช่างช่างมันมันก็ยังตลกดีนในบรรดาคนที่ทักมาเนี่ยนี่โทรมาเลยหนักสุดละผมผมป้วกบ,บาลเนานะ ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดนะนั่นแหละหมดละไม่มีอะไรจะพูดละไม่แค่นั้นแหละตันนี้เขาเสนอคำว่าไอ้นุชครับ มหมดละหมดล้ะถือว่ามีมีมีคนบอกว่าผมติดค้างไลฟ์อยู่ก็เลยมาแก้ว,วันนี้นะครับไปเจอกันเขาจะมาเจอดูนะไปแล้วบ๊ายบาย คือการมาแต่ละครั้งก็ควรมีเรื่องเล่าไงถ้ให้ผมมานั่งแล้วก็งงวะทำอะไรก็ทั้งไปแล้วเล่นเกมดีกว่ะบาย